สวัสดี FC kaison Chanel ทุกท่านนะครับ
ของเล่นใหม่
วันนี้ kaison Channel จะพา FC มาชม
ของเล่นใหม่แม่ก็นั่นไปเลยอะไรล่ะ
เตาเผาถ่านครับ เตาอบ
เดินไปทำไมกระถางแก้วมังกรสงสัยไม่ได้ปลูกแล้วมั่งสงสัยงานนี้
เตาเผาอบถ่านนะครับ ซึ่งเตาเผาแบบนี้จะ
แล้วเขาติดต่อไปซ่อมโรงนู้นให้เขาเปล่า
ได้ผลประโยชน์ดีครับ จะได้ทั้งถ่าน
เดี๋ยวผมให้ช่างเขาไปดู
อ๋อ
เดี๋ยวผมไปติดต่อเดี๋ยวไปบอกราคาเขาเขา
ได้ทั้งน้ำส้มควันไม้ครับ
ใช่ใช่ต้องราคา
จะทำให้
แล้วก็
มาก่อน
อบ
ครับ
เพราะว่าเขาจะได้เคลียร์กันไง
ถ่านในตัวเลยนะครับ
เพราะว่ามันเสียเยอะครับหนังหมดเลยครับ
เดี๋ยวพา FC เข้าไปชมนะครับ
ค่าแรงอย่างเดียวไหมหรือว่าค่าอุปกรณ์ด้วย
นี่ครับ
ก็เอาแต่ค่า
ตอนนี้เผา
ผมให้ช่างเที่ยว
ยังไม่ถึงเตาครับ ได้น้ำส้มควันไม้ไปแล้ว
เพราะว่า
5 ขวดนะครับ
ผมก็มีเวลาอาจารย์
ซึ่งน้ำส้มควันไม้ก็มีประโยชน์ในการไล่แมลงครับ ป้องกันแมลง
อาจารย์บอกอาจารย์ผมมีตังค์ทั้งนั้นแหละแต่
ไล่วัชพืชนะครับ นี่ครับ ได้ประโยชน์หลายอย่างดีกว่าเราเผา ถ่านธรรมดาครับ ไม่ได้น้ำส้มควันไม้ครับ แต่เตาเผา อบถ่านนี่ครับ จะได้ทั้งน้ำส้มควันไม้ครับ ได้ทั้งถ่าน เอาดูใกล้ๆครับ FC ครับ ระบบการทำงานครับ ใช้ฟืน ใส่ในเตาครับ แล้วก็จุด เกิดเปลวไฟเกิดความร้อน เมื่อความร้อนมากครับ ความร้อนสูงครับ จะไม่มีควันแล้วครับ แล้วก็ เปิด มอเตอร์ดูดน้ำเข้าไปเลี้ยง นี่ครับ ดูดน้ำเข้าไปเลี้ยง ในท่อ เพื่อที่จะ ใช้ระบบน้ำเลี้ยงกันออกมาเป็น นี่ครับ ควันที่ เป็นไอก็จะกลายเป็นน้ำส้มควันไม้ครับ ได้เยอะมากครับน้ำส้มควันไม้ครับ ฝาก FC ครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ เตาเผาอบถ่านนะครับ เตาแบบนี้จะมีประโยชน์ครับ ได้น้ำส้มควันไม้ได้ทั้งถ่านครับ การเผาก็ง่ายครับ นี่ครับ เมื่อไฟร้อนแล้วเราก็ ใส่ไม้ลงไปครับ ไม้เล็กไม้ใหญ่ นี่ครับ ใส่เข้าไปครับ ครับฝาก FC ครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ